บ้านเด็กรามอินทรานะครับบ้านเด็กตาบอดพิการซ้ำซ้อนนะครับวันนี้ในส่วนนี้ก็
ใช่
จะได้เรียนเชิญท่านเจ้ากรมอู่ทหารเรือและคณะ
ที่พักเด็กเลยนี่นี่นี่
นะครับ ได้เป็นผู้มอบและก็ส่งความปรารถนาดีให้กับคุณครูผ่านไปยังเด็กๆครับ โอเคนะครับโอ้ยอดเยี่ยมเลยครับตรงนี้ครับ ก็มองภาพมองกล้องนะครับมองกล้องโอเคสวยงามบันทึกภาพนะครับหลังจากนั้นก็นะครับตอนนี้ส่งมอบก็ขอให้น้องๆนะครับเดี๋ยวได้เข้าไปถ่ายภาพด้วยครับน้องๆครับขออนุญาตพี่เลี้ยงนิดนึงนะครับ พี่เลี้ยงพาน้องๆเข้าไปถ่ายด้วยครับขออนุญาตครับจะได้มีภาพของน้องๆด้วยนะครับอย่างน้อยนะครับเราได้ส่งความปรารถนาดีนะครับเป็นความรู้สึกที่นะครับเราอยากเป็นผู้ให้ นะครับให้โอกาสที่ดีมอบของสิ่งที่ เราได้จัดหากันมานะครับทุกภาคส่วนทุกหน่วยเลยวันนี้ต้องขอบคุณอย่างที่ได้นำเรียนว่าขอบคุณคุณเทวีแย้มสวนดีเจจากนะครับ93 Top Radio 93.5 นะครับเป็นผู้ที่ริเริ่มนะครับในเรื่องของการทำกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับแล้วก็ขอรับการสนับสนุนยังกองทัพเรือ นะครับโดยทุกภาคส่วนเลยนะครับได้ร่วมด้วยช่วยกันนะครับโดยเฉพาะนะครับวันนี้เราอยู่ในพื้นที่ของหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือมีท่านพลเรือตรีอนันต์สุราวันนะครับและทีมงานนะครับคอยดูแลในเรื่องของที่พักอาศัยหาด
ไปถ่ายรูปไปถ่ายรูป